สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate Train ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรถโดยสารขบวนสุดท้ายเข้าสถานีมักกะสันครับ วันที่ 13 มิถุนายน 67 นะครับ ก็ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 26 นะครับ ผมอยู่ที่สถานีมักกะสันครับ ก็เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 276 ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ Ordinary Train Number 276 from บ้านคลองลึก Border to Bangkok สำหรับรถจากทำการวันนี้ครับก็เป็นอัสตอมหมายเลข 4416 นะครับ ก็ผมเพิ่งเคยมาถ่ายรถไฟครั้งแรกนะครับ ก็เลยยัง เล็งไม่ค่อยถูกนะครับว่าเอ๊ะหัวรถจักรจะจอดตรงไหน ตอนแรกนึกว่าจะจอดตรงนั้นนะครับ ก็ที่ไหนได้นะครับ เลยมาอีกครับ ก็เดินถ่ายรูปกันให้วุ่นนะครับสำหรับสถานีมักกะสันเองเนี่ยข้างๆตัวสถานีก็จะเป็นโรงงานมักกะสันนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานสำหรับ การซ่อมบำรุงหนักครับรถจักรครับก็ตอนนี้เวลา 20:28 นนะครับ 2 ทุ่ม 28 ขบวน 276 ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถนะครับ เพื่อออกเดินทางต่อครับ ก็สำหรับขบวนนี้ครับเป็นรถโดยสารขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ในสายตะวันออกในแต่ละวันครับ ก็หลังจากขบวนนี้ออกครับ ก็ผมเห็นเลยนะครับ ว่าสถานีมักกะสันก็คือปิดทำการนะครับ เหลือแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนหลักๆเกี่ยวกับการโดยสารก็คือ หมดขบวนนี้ก็จบนะครับ สำหรับทางทิศตะวันตกของสถานีมักกะสันที่รถไฟมุ่งไปเนี่ย จริงๆแล้วมันจะมีทางแยกนะครับของทางรถไฟที่มุ่งไปยัง เป็น ทางที่รถสินค้าจะมุ่งต่อไปนะครับยังสายแม่น้ำครับ ก็ไว้มีโอกาสเพื่อจะมาสำรวจใหม่อีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้สั้นๆ 1 ขบวนครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ